สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศ ไร่ข้าวโพดอ้อยกันนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูดน้ำใส่อ้อยค่ะวันนี้ มาดูนะคะ ตอนนี้อ้อย เริ่มแตกกอใหญ่มากแล้ว เนี่ยค่ะ ชีวิตคนชาวไร่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีท่อยาวเข้าไปใน ไร่อ้อยแบบนี้นะ นี่ค่ะ เข้าไปในไร่อ้อยนะคะ ตอนนี้อ้อยก็แตกกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็เป็นอ้อยที่ซ่อม ใหม่ เพิ่งจะขึ้นไม่นาน นะคะ เพราะอ้อยที่ พี่สาวซ่อมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มขึ้น แตกกอดีมากเลยค่ะ อ้อยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขียว เดี๋ยวไปดูตรงน้ำไหลเข้านะคะ จะใช้ท่อเข้ามาในไร่แบบนี้เลยนะคะ ลาดเข้าไปอย่างนี้เลยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลาดจนน้ำขังแบบนี้เลยนะ นะคะ จะได้อยู่ได้นานๆ ฝนไม่ตกก็ต้องขึ้นน้ำอย่างนี้ ก็จะต่อ สายน้ำมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ต่อให้มาถึง หัวไร่แบบนี้นะ แล้วก็เปิดน้ำมานะคะ น้ำกำลังไหลมานะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไหลเข้าไป จะลาดให้ทั่วแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ไหลแล้ว
เริ่มสวย
ปุ๋ยยังอยู่เลยนะนั่นน่ะ ใส่ปุ๋ยไว้ปุ๋ยยังอยู่เลยนะ
มันสูง ปุ๋ยใส่ปุ๋ยไม่ได้นะ
เนี่ยค่ะ เปิดท่อมาแบบนี้เลยค่ะ ก็ไหลเข้าไปในไร่ในร่องแบบนี้เลยนะคะ ไหลไปแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าไม่งั้นอ้อยก็ เปียกไม่ทั่วถึงนะคะ นะคะ น้ำไหลดีมากเลยค่ะ ใช้ท่อมาแบบนี้ จะไหลไปแบบนี้เลยนะคะ ไหลลาดไปแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ไร่อ้อยยาวมากไปถึงตรงนู้นหัวไร่ กั้นร่องน้ำไว้ไม่ให้น้ำไหลไป ให้มันไหลขึ้นไปทาง จะได้ดันน้ำขึ้นไปทางที่สูงๆ นี่ค่ะมาดู อ้อยแตกกอดี อันนี้ซ่อมใหม่จะขึ้นแบบนี้คู่กันไปแบบนี้เลยนะคะนะคะ นี่ค่ะ แตกกอดีมากเลยอ้อย นี่ค่ะ ใช้เครื่องมาดูดน้ำ เดือนละ2 ครั้งนะคะเนี่ยดูดน้ำใส่ แตกกอ เขียว ตรงนี้ดีมากเลยอ้อยเนี่ยค่ะ งามแตกกอใหญ่มากเลยนะคะ งามดีจริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แตกกอ ใส่ปุ๋ยไปยังไม่นานนะคะเนี่ย ใส่ปุ๋ยก็มาขึ้นน้ำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ดีมากเลยอ้อย นี่ หนาดีเลยค่ะ ใช้รถปลูกนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นลำแล้วนะคะเนี่ย เริ่มเป็นลำแบบนี้แล้วนะคะนะคะ ใบเขียวเลยค่ะนี่ค่ะ ใบเขียวงามมากเลย นี่ค่ะ อยู่ในนี้แล้วไม่ร้อนนะคะแดด ค่ะดินยังชุ่มอยู่เลยค่ะใส่ไป ได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย อาทิตย์นี้ก็เลยมาขึ้นน้ำอีกนะคะ แต่ก็ดีจริงๆเลยค่ะ พาเดินไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเข้ามาข้างใน นี่ก็เป็นกลางไร่นะคะ อ้อยตรงนี้ กอใหญ่ ใส่ปุ๋ย สูตร อะไรเนาะ นี่ค่ะใส่ปุ๋ยไป8 ลูกนะคะ นี่ค่ะ อ้อย4 ไร่ใส่ปุ๋ย8 ลูก ก็งามดีค่ะ ใส่ปุ๋ยไปได้2 อาทิตย์แล้วนะคะพอใส่ปุ๋ยแล้วก็ขึ้นน้ำไปนะคะดินยังชุ่มอยู่นะคะ วันนี้ก็มาขึ้นน้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะแดดที่นี่แดดแรงมากฝนไม่ตกเลยนะคะ พักนี้ฝนไม่มีเลยนะคะเลยต้องมาขึ้นน้ำใส่ นี่ค่ะ อ้อย กว่าจะได้ตัดก็คงจะสูงกว่านี้นะคะ ค่ะ ลำก็จะใหญ่กว่านี้ นะคะดูดใช้สายยางมาเข้าไร่แบบนี้นะคะนะคะ ไหลไปนู่นนะคะ จะได้ ถ้าเราใช้ท่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะน้ำจะไหลแรงมาก นะคะก็จะสะดวกในการ ปล่อยเข้าไร่อ้อยนะคะเนี่ยค่ะ จะไปแบบนี้นะคะน้ำ ย้ายสายขึ้นมาวางแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อน้ำจะได้เร็วยิ่งขึ้นไป นะคะ จะได้ไหลไปไวๆนะคะ เกษตรกร ในชนบทของเรานะคะ นะคะ ใช้ชีวิตแบบ อยู่กับธรรมชาติ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ